สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะแอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางฮานอยมัดรวมของเมื่อวานนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ แนวทางเข้าเฉพาะกิจนะคะแอดมินเจาะไม่เข้า35แอดมินให้เด่น5นะคะแต่ไม่เอา35นะคะ24นะคะก็หลุดนะคะตารางกำลังวันมา2นะคะ03เข้าตัวเน้นตัวชอบนะคะแอดมินให้เด่น3นะคะ06ก็หลุดนะคะตารางกำลังวันเข้า03 06นะคะ นอยปกติ18นะคะเข้าตัวเน้นตัวชอบนะคะแอดมินให้เด่น8นะคะ24ก็หลุดนะคะ48ก็หลุดนะคะให้เด่น8เจาะ8ไม่เข้านะคะ42ก็หลุดนะคะสรุปแล้ว ก็มานอยพิเศษ ล่างโอ้ยบนนะคะแล้วก็ปกติบนก็ได้เฮกันไปนะคะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี6มี8มี3มี7มี9แล้วก็มี5นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ เด่น2กับ เด่น6นะคะ6226นะคะอย่าลืมตามนะ มือแอดมินชนนะคะต้องขอโทษขออภัยนะคะ2629นะคะตามได้นะคะ สำหรับเด่น2นะคะก็จะมี23 24 28 นะคะสำหรับเด่น 6 นะคะก็จะมี 63 67 68 นะคะ สำหรับชุดกันนะคะ 90 59 85 นะคะ ก็อย่าลืมตาม 60 65 เนาะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะก็จะมี 99 22 66 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 76 76 79 ตามได้นะคะ แล้วก็2สีไม่แน่อาจจะมาอีกนะคะ 90 63 แล้วก็จะเป็น 59 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะนี่มันแถมคู่หนึ่งนะพี่น้อง69นะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า